มากันที่ข่าวต่อมากับการประกาศข่าวแต่งงานกับสาวนอกวงการของคังคียองดีกว่านะคะนี่แฟนๆเขาก็รู้จักเขานะคะจากหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะคะตอนนี้นี่ประกาศแต่งงานเรียบร้อยแล้วค่ะ Kang Ki Young นักแสดงหนุ่มวัย 36 ปีเป็นที่รู้จักจากบทสมทบในซีรีส์ยอดฮิตหลายเรื่องค่ะอย่างเช่น What's Wrong with Secretary Kim While You Were Sleeping และ I'm Not a Robot ได้ประกาศแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการแล้วนะคะโดยมีกำหนดจัดงานวันที่ 25 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ และในตอนนี้ทาง Ubon Company ต้นสังกัดของเขาก็ออกมายืนยันข่าวดีนี้แล้วว่าเป็นความจริงค่ะ ทั้งคู่คบกันมานานถึง 3 ปีนะคะจึงสมควรแก่เวลาที่จะเข้าพิธีวิวาห์กันโดยพวกเขาได้รับกำลังใจจากหลายๆคนนะคะที่ปรารถนาดีกับพวกเขาอย่างล้นหลามทีเดียวค่ะ ซึ่งทางต้นสังกัดก็แจ้งให้ทราบว่างานนี้จะเป็นงานส่วนตัวโดยมีครอบครัวญาติและคนรู้จักใกล้ชิดเท่านั้นเนื่องจากว่าเจ้าสาวไม่ใช่คนในวงการบันเทิงค่ะ เราขอให้ทุกคนโปรดอวยพรให้คังคียองที่กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะหัวหน้าครอบครัวและเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบแทนความรักและความสนใจที่ทุกคนมอบให้ด้วยการแสดงที่ดีต่อไปขอขอบคุณค่ะ ด้านรายละเอียดเกี่ยวกับแฟนสาวของคังคียองก็มีไม่มากนักนะคะมีข้อมูลเพียงแค่ว่าแฟนสาวมีอายุน้อยกว่าเขา3 ปีและทั้งคู่คบกันอย่างเป็นทางการหลังจากที่คังคียองถ่ายทำเรื่อง What's Wrong with Secretary Kim คังคียองกำลังจะมีผลงานเรื่องใหม่นะคะเรื่อง 18 Moments ที่จะออกอากาศนะคะทางช่อง JTBC ภายในปีนี้ค่ะ เป็นหนุ่มอารมณ์ดีนะคะก็แสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะคะถ้าหากว่ามีภาพเป็นแบบเหมือนพรีเวดดิ้งหรือบรรยากาศแต่งงานอะไรเปิดเผยได้บ้างเดี๋ยวเราจะเอามาให้ชมกันค่ะ
รอติดตามเลยนะครับ